คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงทีมนะครับที่ผมใช้ลงศึกประจันบานนะครับว่าจะจัดทีมแบบไหนกันบ้างนะ ไม้แรกนะครับที่ผมจัดลงนะครับจะเน้นไปทางถึกนะครับแล้วก็มี damage ด้วยนะ ไม้แรกสำคัญมากนะครับแนะนำนะครับให้เน้นไปทางทีมที่แกร่งที่สุดของเพื่อนๆเลยนะครับ ทีมของผมนะครับก็ประกอบด้วยนะครับราสเบอร์รี่นะคุณป้านางฟ้าทะเลสามเซอร์เบตแล้วก็เปียวนิลานะครับ ไม้ที่สองของผมนะครับไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะผมจะเน้นไปทางสองแท้งนะครับแล้วก็เอาชะเอมนะครับมาเสกลูกป่วนนะ ส่วนน้องสายฟ้านะครับก็ปั้นแล้วนะครับผมก็เอาลงมาด้วยนะส่วนตัวฮิวนะครับผมจะเอาสมุนไพรมาฮิวนะครับ เซตสมบัตินะครับก็เหมือนไม้แรกนะครับจะเป็นขนนกนะครับตำราแล้วก็นาฬิกานะครับ ไม้ที่สามนะครับผมจัดเต็มนะครับเป็นทีม combo stun นะครับประกอบด้วยกล้าหาญครับลูกเกดข้าวลายนะครับ อัลมอนด์แล้วก็เสือนะครับสมบัตินะครับก็เป็นเคียวครับตำราแล้วก็ลูกขวานนะครับ
A few moments later.
มาพูดรางวัลการไต่ rank นะครับก็คล้ายๆไต่ arena นะครับนี่ครับมันจะแจกเป็นเพชรด้วยนะครับแล้วก็แจกเป็นเหรียญนะครับไว้แลกซื้อของในร้าน arena นะ ก็ประมาณนี้นะตอนนี้ผมอยู่ที่โกสามนะไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่นะครับ ส่วนระดับของผมก็อยู่ท้ายๆนะครับเพราะไม่ได้ตีครับนี่ครับระดับประมาณ แปดหมื่น นะครับ <laughs> ส่วนการจัดท็อปปิ้งนะครับผมจะจัดแบบนี้นะครับ ไม้แรกนะครับราสเบอร์รี่นะครับผมจะใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ออฟรองนะครับจะเน้นไปทางลดความเสียหายครับ ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่สองนะครับเป็นคุณป้านะครับคุณป้าจะใส่เป็นลด damage ล้วนนะครับ ออฟรองนะครับลดความเสียหายครับ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวที่สามครับจะเป็นนางฟ้าทะเลนะครับผมจะใส่เป็นโจมตีสามครับลดความเสียหายสองนะครับออฟรองนะครับ cool time แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับลดความเสียหาย ยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเน้นให้นางฟ้ายืนนานนะ ส่วนน้องสามเซอร์เบตนะครับตัวนี้ครับใส่เป็นโจมตีสามครับลดความเสียหายสองนะครับ ออฟรองนะครับผมอยากเน้นไปทางลดความเสียหายเลยนะครับ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นเพียววานิลานะครับ ผมจะใส่เป็น cool time ล้วนนะครับ ออฟรองนะครับผมจะเน้นไปทางลดความเสียหายนะครับ ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ cool time ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้ผมจะเน้น heal นะครับ พูดถึงไม้ที่สองครับไม้ที่สองผมจะเน้นไปทางป่วนมากกว่านะครับไม่ค่อยเน้น damage เท่าไหร่นะ ตัวแรกนะครับคริสสตรอเบอรี่นะครับผมจะใส่เป็น cool time ล้วนนะครับ นี่ครับ ออฟรองนะครับ cool time สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดความเสียหายนิดหน่อยๆครับ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เน้นในคลิปออกก่อนสามวินะครับส่วนอัลมอนด์นะครับผมจะใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ ออฟรองนะครับ cool time หกเปอร์เซ็นต์ นะครับลดความเสียหาย ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนไซเอมนะครับผมจะใส่เป็น cool time ล้วนนะครับ ออฟรองนะครับ cool time ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ผมจะเน้นป่วนนะครับเสกลูกมาบ่อยๆนะ ส่วนสมุนไพรนะครับจะใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับออฟรองตัวนี้ผมไม่ค่อยเน้นนะเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ ส่วนน้องสายฟ้านะครับตัวนี้ผมก็ปั้นมานะครับก็เอามาลงด้วยนะเน้นป่วนเหมือนกันครับ ใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับออฟรองนะครับ cool time สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เน้นให้น้องยืนนานๆนะ ไม้ที่สามของผมนะครับ ผมก็จัดเต็มนะครับ เป็นทีม stun เก่าเลยเนี่ย ตัวแรกนะครับจะเป็นกล้าหาญนะครับ ผมจะใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ ออฟรองนะครับ cool time นิดหน่อยๆนะครับ แล้วก็ลดความเสียหาย ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองนะครับ ข้าวลายนะครับ ผมจะใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ ก็เน้นประมาณนี้ละกัน ใส่มั่วๆไป ตัวที่สามนะครับ ลูกเกดนะครับ ผมจะใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ออฟรองนะครับ ผมจะเน้นไปทาง critical นะครับ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เน้นให้ลูกเกดคลิบ่อยๆนะ ส่วนลุงอามอนนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยเน้นนะครับ ผมก็ใส่เป็น damage ล้วนนะ ที่จริงลุงนะครับ ควรใส่ลดความเสียหายนะครับ แต่ลดความเสียหายผมผมหมดแล้วนะ จะใส่แบบนี้แล้วกัน เสือนะครับ ผมจะใส่เป็น cool time สี่นะครับ แล้วก็ตีไวหนึ่งนะ ออฟรองนะครับ ตีไวนะครับ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cool time สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวผมเอาทีมที่ผมจัดนะครับมาลง พี วี พี กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกตีทีมที่สูสีกับผมดีกว่านะ แบบว่าสมบัติใกล้ๆกันนะ แล้วก็ดาวเลเวลคุกกี้พอๆกันนะครับ มาถึงกอลาเบอรี่ไปเปิดก่อนนะครับ ตามด้วยสามสเบตนางว่าได้ระเบิด เออ ต่อด้วยคุณป้าผักนะครับ นี่แล้วก็เปียวอยู่ไป ค่อนข้างจะสูสีอยู่นะเนี่ย <laughs> ฝ่ายเขาก็โคตรอึดเลยครับเนี่ย ไปแทงต่อครับ สามสเบต เพียวยูครับ สวย โอ้โห นางฟ้าฝ่ายเขา damage โคตรแรงเลย แต่ของเขาเหลือแค่สามตัวแล้วนะครับ อ่า ไม้แรกก็ชนะแบบชิวๆนะครับ มา มาต่อไม้สองนะครับ สังเกต skill นะครับ มันจะไม่ต่อนะครับ มันจะรีใหม่ทั้งหมดนะครับ ผมว่าทางเกมทำมาแฟร์ดีนะ โอ้โห นี่เจอกับทีมตีไว้นี่หว่า มา สู้ๆลูก เออ นั่นแหละ ตอนนี้ก็เหลือสามตัวนะครับฝั่งผม เลือดกระปิดกระปอยมาก สวย นางฟ้าเลยระเบิด ลาจิบไปลูก นั่นแหละ ปากกระแทก เออ มาต่อกับไม้ที่สามแล้ว โอ้ไม้ที่สามฝั่งเขานี่เป็น combo เลยเนี่ยข้าวไหลอัลมอนด์ มา แต่ป้าของผมนี่โคตรถึกเลยครับ แนะนำนะครับให้ป้าใส่ลด damage นะ ยืนได้นานนะครับเนี่ย ยืนถึงไม้ที่สามเลยนะครับ <laughs> มา มาต่อเซตที่สองของผมนะครับ เซตนี้นะครับผมจะเน้นป่วนนะ นี่ไปเอ็มเสกลูกนะครับ แล้วก็ให้น้องสายฟ้านะครับ buff สายฟ้านะครับป่วนเข้าไป แต่เสียดายนะครับฝ่ายตรงข้ามไม่มีเปียวนะ ถ้ามีเปียวนี่คือเจอ skill น้องสายฟ้าไปครับ เปียวมันจะไม่กลางโลกนะ โอ้โห แต่ว่ามันค่อนข้างจะสูสีแล้วเนี่ย ลุงข้าวฝ่ายเขานี่ โอ้โห combo ดีจัด ไป สวยครับ ก็ไม่ถึงไม้ที่สามนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ค่อนข้างพอใจมาก มาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาลงอีกรอบหนึ่งละกัน อืม รอบนี้นี่น่าจะสูสีอยู่นะ นางฟ้าทะเลฉลาม ดาวพอๆกันเลยนะครับ รอบนี้ มาโอเคลายไปจิ้มก่อนนะครับ อ่าคุณป้ากระแทกไปฉลามกระโดดเอาไว้ระเบิดเออ โอเคถือว่าสวยนะครับรอบนี้ ไปลายไปจิ้มต่อลูก สวยครับนางฟ้าทะเลไฟเขาระเบิดไม่ค่อยแรงนะอุ้ย ฉลามฝั่งเขาโคตรโหดเลยไปฉลามของเราเออสวนกลับ โอเคไม้แรกก็เหลือสามตัวนะครับ โอ้โหไม้ที่สองนี้เขาเอากระต่ายมาด้วยเนี่ยถ้าทีมผมตายนะครับฝั่งเขาจะได้เลือดเพิ่มนะ สังเกตนะครับนางฟ้ากับสามเทอร์เบตของผมยืนได้นานนะครับเพราะว่าใส่เป็นลด damage มาเยอะนะครับ สามสิบบวกนะ ไปฉลามว่าให้ลูก โอ้โหฉลามโคตรถึกเลยไป skill ต่อเออในสวยจัดการมัน มามาทีมที่สองของผมนะครับมาทีมนี้เน้นป่วนเลย ไปยิง beam ไปลูกเออ จากช็อกโกแลตเกาะเออนั่นแหละ เทปปั๊บ อู้ ฝั่งเขา combo เข้าลายอัลมอนด์นะครับอย่างโหด <laughs> เกือบปลิวไปฝั่งผม เออว่าไงรอบนี้ เคปดันเออสักเอ็มปวน นั่นแหละ สวยครับ รอดครับทีมผมนะ อ่าทีมที่สามครับ อืมทีมที่สามของเขาน่าจะจัดมั่วๆนะมีพาเฟ่นะ เป็นตัวฮิวนะครับ แต่ฝั่งผมน่าจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะเพราะเลือดกระปิวกระปอยแล้วนะครับ มา ดันไปดันไปเครปดันไปดักช็อกเออนั่นแหละ โอเคเหลือแต่ตัวแทงแล้วนะครับอ่ะถ้าเอ็มเสกลูกมาป่วน เครปดัน ดักช็อกเปิด เออสวยครับโอ้โห ไม้สามนะครับก็ปิด job ด้วยทีม stun ของผมนะครับ <laughs> ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ skill แน่นอนนั่นไง ว่าแล้ว สวยปิด job ได้สวยงามครับสำหรับรอบนี้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ